เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่เปี่ยมประสบการณ์มากที่สุดภายในทีมของเราอย่างทางเจมส์ มิลเนอร์รองกัปตันทีมกันก่อนเลย เมื่อเขากำลังจะหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนนี้แล้วก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่าทั้งสองฝ่ายได้ตกลงร่วมกันในการจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับดาวเตะวัย 37 ปีดังกล่าว อันที่จริงแล้วเยอร์เกน คล็อปต้องการที่จะรั้งตัวเขาเอาไว้กับทีมต่อไปแต่ความเห็นนั้นก็ไม่ตรงกับทางบอร์ดบริหารของสโมสรที่เชื่อว่ามันถึงเวลาแล้วที่ทีมจำเป็นจะต้องเริ่มการถ่ายเลือดใหม่ นั่นทำให้มิลเนอร์จำเป็นจะต้องย้ายไปหาสโมสรใหม่และก่อนหน้านี้ฟาบริซิโอ้ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันไปแล้วว่าเขากำลังจะย้ายไปลงเอยกับทางไบรตัน หนึ่งใน key man คนสำคัญที่ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นก็คือทางอดัม รันราน่าอดีตห้องเครื่องของลิเวอร์พูลซึ่งปัจจุบันลงเล่นอยู่กับทางไบรตันและนั่นก็จะทำให้พวกเขาได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ล่าสุดโรมาโน่ก็ออกมาเน้นย้ำอีกครั้งผ่านหน้า Twitter ส่วนตัวของเขาว่าดีลการย้ายของทางมิลเนอร์ไปร่วมทีมเอเม็กซ์สเตเดียมนั้นใกล้จะเกิดขึ้นเป็นความจริงเข้าไปทุกขณะ โดยที่เขาจะได้รับการเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของพวกเขาพร้อมกับอีกหนึ่งสตาร์ดังใหม่แกะกล่องอย่างทางมามุดดาฮูที่ย้ายมาจากทางเสือเหลืองโบรุเซียดอร์ทมุนด์แบบไร้ค่าตัวด้วยเช่นเดียวกัน ไบรตันกำลังจะได้เปิดตัวทั้งเจมส์ มิลเนอร์และมามุดดาฮูในฐานะนักเตะใหม่ของพวกเขาในเร็วๆนี้โรมาโน่ทวีต พวกเขาทั้งคู่จะย้ายทีมมาแบบไร้ค่าตัว #Brighton and Hove Albion เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่2ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราสำหรับแผงกองกลางกันบ้างดีกว่า หนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ก็คือยูริ ทีเลอม็องส์มิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมของทางจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้หลังนี้คือเป้าหมายแต่ก่อนเก่าดั้งเดิมของทีมเรา ประกอบกับการที่ต้นสังกัดของเขาต้องตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกไปและตัวของทีเรมองเองก็ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรจากสัญญาปัจจุบันของเขาที่กำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงสิ้นเดือนนี้ สถานการณ์ดังกล่าวทำให้เขาสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวตามกฎบอสแมนนั่นทำให้เขากลายมาเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เนื้อหอมฉุยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีก ก่อนหน้านี้ทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราก็ได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษยอมรับว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญาคว้าตัวทีระมองมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก The Athletic สื่อชื่อดังแดนผู้ดีและก็เป็นต้นสังกัดปัจจุบันของทางเพียสเองด้วยก็ได้รายงานข่าวออกมาว่าเราอาจจะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคใหญ่สำหรับดีลนี้ เมื่อพวกเขาระบุว่าในตอนนี้ทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าสโมสรฟอร์มแรงของศึกพรีเมียร์ลีกได้เดินเครื่องเข้าทาบทามนักเตะไปร่วมทีมหลังจากอูไนเอมิรีนายใหญ่ของพวกเขาชื่นชมในฝีเท้าของทีเรมองเป็นอย่างมาก นั่นทำให้เราต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดว่าท้ายที่สุดแล้วตัวของดาวเตะวัย 26 ปีจะเลือกย้ายไปเล่นกับสโมสรใดเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปในเส้นทางอาชีพของเขา มาพูดถึงเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเรากันไปแล้วข่าวที่ 3 ของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลยแต่ขยับมาเป็นในรายของเมสัน เม้าท์จอมทัพจากทางสิงโตเงื่อมครามเชลซีกันบ้าง เขาเคยเป็นเป้าหมายลำดับแรกของทีมเราก่อนที่สโมสรจะเบนเป้าไปหาทางอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์สตาร์ดังจากทางไบรตันที่พวกเขาเชื่อว่าน่าจะเหมาะกับสไตล์การเล่นของทีมมากกว่า ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้เดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งเจ้าของฉายาเทพเดวิดซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic ก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยว่าตัวของเมาส์มีแนวโน้มว่าจะเลือกย้ายไปอยู่กับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเรามากกว่าหากเขาจำเป็นจะต้องอำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปจริง แม้กระนั้นล่าสุดทางฟลอเรียน พลัตเทนเบิร์กนักข่าวคนดังจากทาง Sky Sport เวอร์ชั่นภาษาเยอรมันก็ได้ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในการแข่งขันแย่งชิงตัวนักเตะและตัวของเมาส์เองก็กำลังตัดสินใจเลือกว่าจะย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือลิเวอร์พูลดีหลังจากสัญญาของเขากับเชลซีใกล้จะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าหรือเหลืออยู่อีกแค่เพียง 12 เดือนเท่านั้น นอกจากนี้ค่าตัวในการย้ายทีมของเขาก็จะต่ำกว่าที่หลายฝ่ายได้คาดการณ์กันเอาไว้ในตอนแรกโดยจะอยู่ที่ระดับ 45-50 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 38.7 ล้านถึง 43 ล้านปอนด์เท่านั้นรวมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมแล้ว ข่าวสำหรับเมสัน เม้าท์ผมได้รับการบอกกล่าวมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามเดินหน้าดีลนี้อย่างหนัก แพลตเทนเบิร์กทวีต เอริกเทนฮากและผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีความคิดเห็นตรงกันเกี่ยวกับเขาแน่นอนที่สุดว่าพวกเขาอยากจะได้ตัวเขาทุกคนภายในสโมสรต่างก็มีความเชื่อมั่นในตัวเขาว่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับสโมสรของพวกเขา เข้าใจว่าในตอนนี้เมาส์กำลังตัดสินใจเลือกระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลค่าตัวที่ถูกประเมินเอาไว้ณเวลานี้อยู่ที่ 45-50 ล้านยูโรรวมกับโบนัสเพิ่มเติม ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้เพราะอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูข่าวดีที่แฟนบอลของลิเวอร์พูลอย่างเราๆรอติดตามกันมาอย่างยาวนานตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นก็คือเรื่องการคว้าตัวอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินามาจากไบรตันหลังจากทีมของเรามีความพยายามอย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเพื่อจะปิดดีลนี้ให้ได้ เมื่อวานนี้มันก็เกิดความสับสนเล็กๆน้อยๆเมื่อมีแฟนบอลท่านหนึ่งได้ปลอมตัวเป็นฟาบริซิโอ โรมาโนและมีการตัดต่อภาพของแม็ค อัลลิสเตอร์ชูเสื้อของสโมสรของเราก่อนจะปล่อยลงในสื่อสังคมออนไลน์แต่สุดท้ายก็ถูกจับโป๊ะแตกได้ว่าเป็นทวีตปลอม แม้กระนั้นในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนตัวจริงก็ออกมาทวีตข้อความยืนยันพร้อมด้วยวลีเด็ดประจำตัวเขาว่า Here we go เพื่อยืนยันว่าลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลนี้ได้แล้ว นอกจากนี้โรมาโน่ยังได้เปิดเผยต่อไปอีกด้วยว่าแม็ค อัลลิสเตอร์จะเข้ารับการตรวจร่างกายกับทีมของเราภายใน 48 ชั่วโมงข้างหน้าก่อนจะมีการเซ็นสัญญาและเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อไปอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูล Here we go โรมาโน่ทวีต ข้อตกลงทั้งหมดสามารถตกลงกันได้เสร็จสิ้นไปแล้วในเรื่องรายละเอียดของสัญญา มันเป็นที่เข้าใจกันว่าเขาจะเซ็นสัญญายาวไปจนกระทั่งเดือนมิถุนายนในปี 2028 โดยจะเป็นการเซ็นสัญญายาว 5 ปีด้วยกัน #LFC ลิเวอร์พูลจะจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาของเขาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าโดยค่าตัวต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์อย่างที่มีการรายงานข่าวกันออกไป แล้วจะมีการตรวจร่างกายกันภายใน 24-48 ชั่วโมงมันจบแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวการคว้าตัวอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ของทีมเราอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นการเจาะลึกในรายละเอียดกันบ้าง หากเพื่อนๆจำกันได้ก่อนหน้านี้หลายสื่อเคยนำเสนอเรื่องค่าตัวการย้ายทีมของเขาว่าอาจจะสูงถึง 70 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวทว่าความเป็นจริงแล้วหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ หลังการยืนยันว่านักเตะได้นัดหมายเข้าตรวจร่างกายกับสโมสรแล้ว ทางโรมาโน่ก็ออกมาทวีตข้อความถึงเรื่องค่าตัวการย้ายทีมของเขาในครั้งนี้ด้วย นั่นเป็นการระบุตัวเลขออกมาแบบชัดเจนเลยว่ามันจะอยู่ในกรอบ 45-50 ล้านปอนด์ซึ่งจะทำให้เขากลายมาเป็นอีกหนึ่งสุดยอดดีลสุดคุ้มสำหรับสโมสรของเราเลย เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาสำหรับอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์จะต่ำกว่าที่มีการรายงานข่าวกันออกไป มันจะอยู่ที่ตัวเลขเพียง 45-50 ล้านปอนด์เท่านั้น #LFC โรมาโน่ทวีต นี่คือเหตุผลว่าทำไมด้วยค่าตัวดังกล่าวข้างต้นนี้ทำให้ลิเวอร์พูลรู้สึกว่ามันเป็นค่าตัวสุดถูก นั่นทำให้พวกเขาต้องการให้มีการเซ็นสัญญากันภายในสัปดาห์นี้ หลังการนัดการตรวจร่างกายใน 24-48 ชั่วโมงข้างหน้า ทั้งนี้ไม่เพียงแต่โรมาโน่ที่ออกมารายงานข่าวเท่านั้น ทางพอล จอยส์อีกเหยี่ยวข่าวสายลิเวอร์พูลจากทางเดอะไทมส์ที่ก็เป็นสื่อที่เชื่อถือได้ก็ได้ออกมาระบุไปในทิศทางเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องกรอบค่าตัวของนักเตะ เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินากับไบรตันจะอยู่ที่ระหว่าง 45-55 ล้านปอนด์ จอยส์ระบุ โรเบโต เดแชบี้ผู้จัดการทีมของพวกเขาก็ออกไปยอมรับไปแล้วว่ามิดฟิลด์ผู้นี้จะย้ายออกจากทีมเอเมเอ็กเพรสสเตเดียม แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ